เส้นอย่างเช่นการใช้ผู้ทรงคุณวุฒิและผู้ให้ข้อมูลไปปรับให้ตรง นะคะตัวเลข ยี่สิบหรือ ยี่สิบสี่ ไปปรับให้ตรงนะคะ แล้วก็การแบ่งหัวข้อตามที่ท่านประธานท่านบอกเนี่ย เพื่อไม่ให้สับสนเนี่ยเราแบ่งให้ชัดเจนกว่านี้จะได้ตามได้นะคะแล้วก็ไปดูเรื่อง citation ด้วย ทีนี้สิ่งหนึ่งที่ขาดหายไปซึ่งได้เรียนพระอาจารย์ไปแล้วอาจารย์พระอาจารย์ไม่ได้ทำก็คือเส้นทางเพราะว่าเราหัวข้อเราบอกว่าเราตามรอย เส้นทางเราเริ่มต้นที่กรุงเทพที่ไหน และเราแวะไปที่ไหนอย่างไรบ้างด้วยเหตุผลกลใดที่มันเกี่ยวข้องกับพระราชประวัติของพระองค์นะครับการเดินทางครั้งนี้ไม่จำเป็นจะต้องเป็น one day นะครับ อาจจะเดินทางออกจากกรุงเทพจนกระทั่งเราเหนื่อยอ่อนจากกรุงเทพแล้วอาจจะต้องไปพักที่เพชรบุรี แล้วก็อาจจะต้องเที่ยวในเพชรบุรีที่เกี่ยวข้องกับพระองค์ท่าน ไม่ว่าจะเป็น เ เรื่องของพระราชวังนะคะที่อยู่ที่นั่นพระราชวังปืนที่อยู่ที่นั่นนะคะแล้วก็พระราชวังคีรีนครที่อยู่ที่นั่น อาจจะไปค้างที่เพชรบุรีหลังจากออกจากกรุงเทพไป แล้วก็เสร็จแล้วก็วันรุ่งขึ้นเที่ยวที่เพชรบุรี แล้วก็เสร็จแล้วก็ แวะไปที่ราชภัฏใช่ไหมคะอุทยานราชภัฏแล้วก็ไปนอนคืนวันที่สองที่ประจวบ แล้วก็ต่อไปก็เที่ยวที่ประจวบตามที่เกี่ยวข้องกับพระองค์ท่าน ขอให้ไปเติมในส่วนนี้ หลังจากคำว่ารามาเทรล เพราะว่าชื่อเรื่องเราบอกว่าตามรอย เราก็ต้องตามรอยพระองค์ท่าน โดยที่จุดไหนที่เราจะไป ให้เขียนเหตุผลประกอบอย่างเช่น สมมติว่าเรา ไปเริ่มต้นที่วัดอรุณสมมติว่าอย่างนั้นอันนี้สมมตินะครับเราก็ต้องให้เหตุผลว่าเพราะว่าพระองค์นั้นเนี่ยมีพระราชสมภพที่พระราชวังเดิมที่อยู่ติดกับวัดอรุณ แล้วถ้าเราข้ามมาที่วัดพระแก้วเหตุผลก็คือว่าเพราะว่าผนวดที่วัดพระแก้ว แล้วถ้าเกิดเราไปต่อที่วัดบวร เราก็บอกว่าเพราะจำพรรษาที่วัดบวร แล้วก็เสร็จแล้วเนี่ยพอเราไปวัดราชาเราก็ต้องให้เหตุผลว่าธรรมยุทธ์นั้นเกิดขึ้นที่วัดราชา แล้วก็เสร็จแล้วพอเราไปที่วัดราชบัณฑิตก็คือเป็นวัดประจำพระองค์เราก็ไปตรงนั้น เสร็จจากกรุงเทพ เราก็อาจจะต้องแวะไปวัดที่เป็นวัดเฉลิมพระเกียรติของพระองค์ก็คือวัดที่พระอาจารย์เป็นเจ้าอาวาส ถึงเวลานั้นก็ออกเดินทางเพื่อไปค่ำที่เพชรบุรี แล้วเมื่อเราไปค่ำที่เพชรบุรีเราพักที่เพชรบุรี และที่เพชรบุรีนั้นเราก็ต้องขึ้นไป ที่พระราชวังคีรี เราก็ต้องไปที่พระราชวังปืนใช่ไหมคะ แล้วก็เสร็จแล้วเราก็ไปที่อุทยานราชภัฏ ไปดูไป